แล้ววันนี้นะครับ ผมก็มากับกล้อง Panasonic Lumix DMC-G7 ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกันข้างในนะครับ มีหิมะด้วย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปข้างในก่อนที่จะเห็นว่าภาพจะออกมายังไงนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับกล้องตัวนี้กับผู้เชี่ยวชาญก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักถ่ายภาพวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกล้อง Panasonic ซึ่งวันนี้เรามีกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเรียกว่ากำลังจะเปิดตัวในเมืองไทยนะครับกับกล้องรุ่นนี้เลย Panasonic Lumix DMC-G7 เจ้าตระกูล G Series เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า มีด้วยกันหลากหลายรุ่นซึ่ง G7 ตัวนี้เขาจะทำให้นักถ่ายภาพมือใหม่หรือมือเริ่มต้นเนี่ยกลายเป็นมืออาชีพชั่วพริบตา ในโหมดของเขาเนี่ยนะครับที่มีความโดดเด่นตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของตัว ระบบ 4K ซึ่งตัว 4K ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปปรับตั้งเนี่ย นะครับ การถ่ายภาพนิ่งด้วยระบบ 4K เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน3โหมดให้เลือก นะครับคือเริ่มต้นจาก 1 ในการเลือกต้นในการกดชัตเตอร์ เหมือนกับการถ่ายชัตเตอร์ B เลย กดถ้า มือเรายังค้างอยู่เขาจะบันทึกภาพไปเรื่อยๆเป็นเฟรมเฟรมเฟรม แล้วเราสามารถกดบันทึกภาพเลือก ได้ภายหลังอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะกด1ครั้ง นะครับแล้วปล่อย แล้วเมื่อพอใจเมื่อไหร่มากดอีก1ครั้ง คล้ายๆชัตเตอร์ T ไหมครับ นะฮะหรือชัตเตอร์ไอตัว T time นั่นเองนะตัวนี้ก็จะ เริ่มบันทึกภาพตั้งแต่เรากดชัตเตอร์ พอใจเมื่อไหร่ก็มากดอีกครั้งนั่นเองตัวนี้แล้วเราก็มาเลือกรูป อันสุดท้ายสนุกมากอันนี้นะครับแล้วก็เรียกว่าน่าจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นพอสมควรก็คือการที่เรากดชัตเตอร์แค่ครั้งเดียว แต่เขาจะบันทึกภาพเนี่ยค่อมไว้เลยตั้งแต่ก่อนที่เราจะกดภาพกับหลังจากที่เรา กดชัตเตอร์ไปแล้วเราสามารถเลือกรูปได้ นะครับโดยรูปที่เลือกเนี่ยจะมีความละเอียด8ล้านพิกเซล นี่คือความพิเศษของ Panasonic ตัว G7 ตัวนี้สำหรับตัว เซนเซอร์ซึ่งเป็นขนาด Micro Four Thirds นะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็ใช้ระบบประมวลผล Venus Engine นะตัวนี้เนี่ย ตัว Engine ตัวใหม่เนี่ยทำให้กล้องนะครับมีความสามารถในการ ประมวลผล ในการอ่านค่าอะไรต่างๆนะครับแม่นยำแล้วก็รวดเร็วสำหรับในส่วนของตัวที่เวลาเราถ่ายภาพสภาพแสงน้อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยทำให้การ ถ่ายทอดนะครับสีสันของภาพก็ดีเกรนของภาพก็ดีเนี่ยมีความ smooth นุ่มนวลแล้วก็สวยงามนะโดยเฉพาะกับการที่นำไปใช้กับตัวเทคโนโลยี 4K เนี่ย ก็เรียกว่าความสามารถตรงนี้เนี่ยต้องเอื้อกันอยู่ ตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นช่องมองภาพแบบ Electronic Viewfinder ซึ่งก็จะมีระบบ Eye Sensor คอยจับอยู่เวลาที่ตาเรา แนบไปกับตัวช่องมองเนี่ยนะครับก็จะตัดระบบการทำงานของตัวจอ LCD ไป ตัวความละเอียดของตัว Electronic Viewfinder ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.36 ล้านจุด นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าจอเขาเนี่ยสามารถฟลิปแล้วก็สามารถหมุนออกข้างจะถ่ายวิดีโอจะถ่ายภาพนิ่งนะครับมุมสูงมุมต่ำโอ้ เรียกว่า สะดวกมากๆแล้วก็ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบแอปพลิเคชันทำเป็นรีโมทแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็คืออะไรครับคือ Panasonic Image App สามารถสั่งควบคุมจากตรงนี้ได้ เลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ตัวสมาร์ทโฟนจะใช้แท็บเล็ต เชื่อมต่อได้เลยและก็ยังสามารถส่งผ่านข้อมูลภาพไปยังสมาร์ทโฟนแล้วก็ส่ง เข้าระบบโซเชียลมีเดียได้ทันที ครับ พร้อมกันหรือยัง เราพร้อมแล้วไปติดตามชมกันดีกว่าว่าโปรของเราวันนี้ จะถ่ายทอด ความละเอียดภาพระดับ 4K กับนางแบบของเราอย่างไร ไปติดตามกัน
เวลาที่ถ่ายรูปในหิมะนะครับ หรือว่า บริเวณที่มีพื้นที่ที่สว่างเยอะอย่างเช่น ชายหาดชายทะเลอย่างเงี้ยฮะเราก็จะต้องวัดแสงเผื่อ เพราะว่ากล้องเนี่ยมักจะมองว่าหิมะหรือพื้นทรายที่ขาวเนี่ยมันสว่างเกินไปนะครับ เวลาเราถ่ายภาพออกมาเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นทางตรงกันข้ามก็คือ มันจะมืดกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการชดเชยแสงนะครับ ปรับชดเชยแสงให้สว่างขึ้นกว่าปกติ stop หนึ่งเวลาถ่ายภาพมานะครับ สีผิวของคนก็จะสว่างพอดีนะฮะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ใช้ได้ทั้งประเทศที่หนาวที่มีหิมะ หรือประเทศที่ร้อนที่มีชายทะเลขาวสะอาดนั่นเองครับ อันนี้นะครับก็เป็น เทคนิคที่ ใช้ option ของกล้องตัวนี้นะครับให้เป็นประโยชน์ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการที่กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าสามารถถ่ายวิดีโอที่เป็น 4K ได้แต่ว่าเวลาที่เราเลือกโหมดที่เป็น 4K เนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ ให้เราเล่นได้มากกว่าแค่การถ่ายวิดีโอ เราสามารถที่จะกดชัตเตอร์แช่ไว้นะครับแล้วกล้องก็จะถ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆในความเร็วสูงนะฮะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะ มาเลือกภาพทีหลังได้นะครับว่าผมอยากได้ภาพไหนนะฮะสมมติว่านี่ภาพนี้ น้องน่ารักมากกระโดดลงมาปุ๊บยิ้มให้กล้อง ผมสามารถเลือกภาพนี้ได้ซึ่ง ภาพพวกนี้นะครับมีความละเอียดสูงถึง8ล้านพิกเซลผมคิดว่า มันเป็น option ที่ดีสำหรับคนที่ ต้องการถ่ายภาพที่มีความเคลื่อนไหวเร็วสูงนะครับแล้วก็อยากได้ภาพที่ต้องการ เดี๋ยวมีโหมดอื่นตามมาดูกันว่าทำอะไรได้อีกบ้าง อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่อยู่ใน หมวดของการถ่ายภาพด้วยวิดีโอแบบ 4K นะฮะแต่ว่า คล้ายๆกับอันที่แล้วก็คือว่าอันที่แล้วเนี่ยจะเป็นถ้าเรากด ปุ่มชัตเตอร์แช่ไว้นะครับ มันจะถ่ายภาพต่อเนื่องใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ย เรากดชัตเตอร์แค่ครั้งเดียวนะครับแต่กล้องเนี่ย จะบันทึกภาพฟังดีๆนะกล้องจะบันทึกภาพก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์เฮ้ยทำได้ยังไงใช่ไหมฮะกล้องจะบันทึกภาพก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์และหลังจากที่เราปล่อยชัตเตอร์ไปแล้วด้วย ซึ่งแปลว่าอย่างเมื่อกี้ผมให้น้องกระโดดนะครับผมแค่กดชัตเตอร์ครั้งเดียวตอนที่น้องอยู่ตรงกลางอากาศแต่ว่าภาพที่ผมจะได้เนี่ย จะได้ตั้งแต่น้องเริ่มกระโดดแล้วก็เมื่อน้องลงมาถึงพื้นแล้ว คุณคิดดูว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันโอ้โห ทำให้คุณลองนึกภาพว่าเวลาที่เคยไหมครับคุณถ่ายภาพแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ยพลาดช็อตสำคัญไปถ่ายช้าไปถ่ายเร็วไปนะฮะไม่เป็นไรถ้าคุณใช้โหมดนี้นะครับคุณสามารถย้อนกลับไปได้นิดนึงแล้วก็เร่งไปข้างหน้าได้อีกนิดนึงด้วยนับว่ามหัศจรรย์มากนอกจากนั้นนะครับคุณก็ยังถ่ายภาพวิดีโอความละเอียดแบบ 4K ซึ่งคมชัดมากๆได้อีกด้วยเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูเป็นคลิปตัวอย่างนะฮะว่าเป็นยังไงลองดู เมื่อกี้นะครับถ่ายโดยใช้ เอฟเฟกต์นะครับถ่ายโดยใช้เอฟเฟกต์ที่อยู่ในกล้องนะฮะซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่มีโทนสี ที่แปลกออกไปนะครับแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้นะครับได้มาก็คือเงาสะท้อนของการสะท้อนแสงที่มาข้างใต้หน้าทำให้หน้าเนี่ย ดูเนียนใสนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าที่เนี่ยมันเป็น หิมะที่มีความเย็นนะฮะเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะมีเป็นควันขึ้นมาเป็นไอขึ้นมา ถึง เหมือนกับ อยู่เมืองนอกจริงๆเลยอ่ะโอ้ถ่ายมาแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ที่ดูดิ
เป็นไอเลยอ่ะ
สนุกดีอะกล้องตัวนี้แล้ว ชอบที่แบบ ถ่ายมุมไหนก็ได้ถ่ายด้วยสีอะไรก็ได้แล้วถ่ายด้วยความเร็วแค่ไหนก็ได้ อยากได้ ใช่ไหม
ใช่
ถ่ายรูปต่อดีกว่า Snow Town Bangkok ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า Gatewayเอกมัย ชั้น 5 สวนสนุกหิมะสุดยิ่งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สร้างภายใต้แนวคิด Snow Theme Park and Restaurant แห่งแรกในประเทศไทย ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปผสมผสานกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ทำให้คุณต้องสนุกกับกิจกรรมบนพื้นที่ Snow Playground และเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะได้ลิ้มรสชาติอาหารญี่ปุ่นท่ามกลางบรรยากาศของหิมะในโซน Snow Restaurant นอกจากนี้ยังมีร้านค้าอีกมากมายให้คุณได้ไปช้อปปิ้งกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Snow Town Bangkok สำหรับสถานที่ที่สนุกมากเข้าไปถ่ายรูปข้างในมานะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณโอจากบริษัท Big Camera ที่มาแนะนำกล้อง Panasonic Lumix DMC-G7 ตัวนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับรายการที่จะพาคุณไปพบกับความสนุกสนานในการถ่ายภาพอย่างสร้างสรรค์และมีสไตล์ในแบบ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับความประทับใจของผมที่มีต่อกล้อง Panasonic Lumix DMC-G7 ตัวนี้นะครับ ก็คุณภาพภาพถ่ายนะครับ หรือช่วงเลนส์ต่างๆของ Panasonic เนี่ยผมแทบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำมาได้ดีตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนครับรักษามาตรฐานไว้ดีเช่นเคยนะฮะ แต่อย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะ ก็คือโหมดที่ เป็นวิดีโอ 4K นะครับ แต่ว่าเป็น option ที่ทำให้เราสามารถถ่ายภาพนิ่งในโหมดนี้ได้ แต่เป็นภาพนิ่งแบบที่ กล้องเนี่ยจะเก็บภาพตั้งแต่ก่อนเรากดชัตเตอร์ และหลังจากที่เรากดชัตเตอร์ไปทำให้บางครั้งนะครับ เวลาผมจะถ่ายภาพจังหวะสำคัญอย่างเช่น ภาพคนกระโดดนะฮะ ผมกดชัตเตอร์ตอนที่เขากระโดดกลางอากาศพอดี แต่ว่าบางครั้งเวลาที่เขาลงมาแล้วเนี่ย สีหน้าเขา น่าสนใจกว่าตอนที่กระโดดอีก เวลาเราใช้โหมดนี้นะครับ กล้องจะเก็บภาพไว้ตั้งแต่ก่อนกระโดด ตอนที่กระโดด แล้วก็ตอนที่หลังจากกระโดดทำให้ผมไม่พลาดช็อตสำคัญใด ๆ เลยนะฮะทำให้เนี่ยเรื่อง ที่พิเศษอย่างเงี้ยครับทำให้ผม ประทับใจกับกล้องตัวนี้มากครับ
Look@me.